สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีสิงห์นะคะ กลับมาพบกับพลอยในช่อง ploy19 tarot คลิปนี้เป็นความรักของคนที่มีปัญหามีประเด็นชาวราศีสิงห์นะคะ ใครที่ไม่มีปัญหาไม่มีประเด็นให้ข้ามคลิปนี้ไปนะคะ ไม่เหมาะกับความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณ เดี๋ยวเป็น mindset ที่ไม่ดีนะคะ แล้วก็ใครที่ไม่มีความรักนะคะให้ข้ามคลิปนี้ไปด้วยนะคะ แล้วก็คนที่มีความรักดีอยู่แล้ว เดี๋ยวเป็น mindset ที่ไม่ดี เดี๋ยวไปหวาดระแวงกันนะคะชาวราศีสิงห์ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาถึง 16 กันยา แบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ไทยนะคะคุณสะดวกดูแบบตะวันตกลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ดูได้หมดเลยค่ะ เลือกที่ตรงกับคุณไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ แล้วก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้พลังงานหน้าไพ่สามารถสลับกันได้ด้วย ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวเป็นเรื่องของคุณเรื่องราวของคุณความสัมพันธ์ของพวกคุณเองนะคะเปิดดวงของคุณเองก็ทักไลน์มาได้นะคะ พลอยทิ้ง ID Line ไว้แล้วตรงนี้นะคะหรือใครที่แอดไลน์ด้วย ID Line ไม่เป็นเข้าไปใต้คลิปนี้ค่ะ จะมีลิงก์ให้กดเพิ่มเพื่อนได้นะคะก็เพิ่มเพื่อนทางลิงก์ไลน์มาเนาะมีรายละเอียดด้านล่างใต้คลิปนี้ด้วยค่ะ ราคาค่าครูแบบโทรคุยก็มี 30 นาที 300 บาทและ 500 บาท แอดไลน์มาสอบถามรายละเอียดกันได้ว่า 300 500 ต่างกันยังไงเนาะโอเคค่ะ แล้วใครที่อยากเรียนอ่านไพ่ก็ทักมาได้เนาะพลอยก็รับสอนอ่านไพ่มาเริ่มกันเลยค่ะ ชาวราศีสิงห์ในอดีตที่ผ่านมานะความสัมพันธ์ของพวกคุณเป็นยังไงกันบ้าง คิงถือดาบ 10 ดาบ ว้าว 1 ไม้ 4 ถ้วย The Emperor จากช่วงจังหวะเวลาที่เกิดปัญหาขึ้นมีคนตามง้อ ตามใส่ใจ ตามพยายามที่จะเริ่มต้นใหม่ พอผ่านมาระยะหนึ่งนะ ด้วยความที่ตามแล้วเหนื่อยแล้วนะฮะอีกฝั่งหนึ่งกลับเพิกเฉย มี The Emperor ชาวราศีเมษมาเกี่ยวข้อง ไพ่ดาบขึ้นมานะธาตุลมมิถุนตุลกุมได้นะคะ เป็นใครก็ได้เนาะมีคนพยายามที่จะง้อนะคะง้อแล้วง้ออีกนะแต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็ยังเงียบ ทีนี้มันกลายเป็นว่าง้อจนเหนื่อย ง้อจนเบื่อก็เลยเลือกที่จะนิ่งเหมือนกันค่ะนะคะ The Emperor ก็ใช่ย่อยเนาะนะคะแล้วก็ คุณอาจจะไปเกี่ยวข้องกับคนที่เป็นทหารตำรวจ เป็นข้าราชการมียศมีตำแหน่งเป็นนักการเมืองได้ หรือเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีความมีอีโก้พอสมควรแล้วก็เป็นชาวต่างชาติได้ด้วยนะคะ ไพ่บอกว่ามีคนอาจจะมีตัวเลือกเข้ามาด้วยก็ได้มีปัญหากันนะมีตัวเลือกมีปัญหากันแล้วก็เกิดการทะเลาะนะพยายามง้อพยายามขอโอกาสมีคนที่พยายามจะจัดการเรื่องนี้แต่อีกฝ่ายหนึ่งก็เลือกที่จะเงียบค่ะก็ดูเอาเนาะว่าคุณเป็นคนที่ เป็นคนอยู่ฝั่งไหนเนาะเพราะว่าไพ่มันไม่ได้บอกว่าใครเป็นยังไงนะบอกว่าเกิดปัญหาด้านนี้อ่ะเรามาดูกันว่าฝั่งคุณเป็นยังไงชาวราศีสิงห์นะอารมณ์ของคุณเป็นยังไง อารมณ์และความรู้สึกของคุณเป็นยังไงขอไพ่พลังงานให้กับชาวราศีสิงห์5ใบแล้วก็คู่กรณี5ใบค่ะ ไพ่8เหรียญ3เหรียญ9ดาบ4ถ้วย แล้วก็ The Emperor 4ถ้วยกับ The Emperor มาคู่กันเลยแสดงว่าคุณอาจจะไปพยายามไปง้อดันตัวเองเข้าไปในชีวิตเขานะThe Emperor อย่างที่บอกเลยชาวต่างชาติหรือเป็นชาวราศีเมษนะคะมาดูคู่กรณีของคุณค่ะ5ถ้วย Wheel of Fortune 9ไม้เท้า 7ดาบ1ดาบเนาะไพ่บอกว่าเหมือนพวกคุณก็คิดถึงกันนะแต่เป็นความคิดถึงที่แบบ มีอีโก้มาใส่กันนะคะมีอีโก้มาใส่กันมีความแบบ ไม่ลดทิฐิให้กันต้องให้อีกฝั่งหนึ่งเข้าหาตลอดนะมาดูการไพ่ของชาวราศีสิงห์ได้8เหรียญช่วงจังหวะเวลานี้คุณไปโฟกัสที่เงินละคุณโฟกัสที่สิ่งที่คุณกำลังทำอยู่นะฮะอาจจะยังคิดถึงคุณยังคิดถึงค่ะไพ่เสื้อสีดำที่มันคุมอยู่เนี่ยมันมีความเศร้ามันมีความ รู้สึกเหนื่อยล้าอยู่กับความสัมพันธ์นี้แต่ตอนนี้คุณก็มุ่งมั่นไปทำในสิ่งที่คุณควรจะทำเพราะว่าในอดีตพอเห็นว่าไพ่สี่ถ้วยมันขึ้นมาก็คือสี่ถ้วยมันเป็นของคุณว่าคุณอาจจะพยายามง้อเขาแล้วคุณอาจพยายามจะใส่ใจเขาแล้วแต่เขาก็เลือกที่จะเฉยความคิดของคุณคุณยังอยากที่จะกลับมาพูดคุยนะฮะเพราะมันมีข้อตกลงสัญญากันบางคนยังอาจมีเรื่องของเงิน เรื่องของเอกสารการเงินหรือทรัพย์สินอะไรที่มันยังต้องเกี่ยวข้องกันอยู่นะคะ3เหรียญนะข้อตกลงนะตกเอกสารสัญญานะหรือเอกสารทะเบียนสมรสใบอะไรก็ช่างที่มันเกี่ยวข้องกับ เอกสารมันยังคงอยู่นะคะคุณก็ยังอยากที่จะหันหน้ากลับมาพูดมาคุยกันแต่ว่าวันนี้มันรู้สึกว่าเคยง้อแล้วเคยทำแล้วเยอะแล้วก็ พยายามที่จะ ไปโฟกัสที่สิ่งอื่นฮะไพ่บอกว่าจิตใต้สำนึกของคุณมีความเครียดนะอยู่จังหวะเวลาที่อยู่คนเดียวการนอนของคุณอาจจะหลับไม่สนิทนะอาจจะเครียดในเรื่องบางเรื่องอารมณ์แบบแปรปรวนเนาะนะฉะนั้นพักผ่อนให้เพียงพอหน่อยเนาะชาวราศีสิงห์นะพลังงานตรงนี้สลับกันได้นะคะบางคนบอกว่าทำไมพูดกันสลับไปสลับมาก็เพราะว่า มันไม่ใช่ดวงส่วนตัวค่ะนะคะมันเป็นดวงโดยรวมเรื่องราวมันเล่ามาแบบนี้นะคะโอเคทีนี้ไพ่บอกว่า เก้าดาบอะนะคุณต้องดูแลสุขภาพนิดนึงมีเกณฑ์จะป่วยด้วยความเครียดนะระวังเป็นซึมเศร้าระวังไม่สบายเนาะก็เพราะว่าพลอยมองว่าจิตใต้สำนึกความคิดคุณยังอยากไงแต่จิตใต้สำนึกคุณบอกว่ารู้สึกว่ามันยากจังเลยนะมันยากจังเลยแล้วก็ เพราะว่าเขาอาจจะมีตัวเลือกเข้ามาด้วยก็ได้นะคุณก็เลยรู้สึกว่ามันแย่ทีนี้พอมาเป็นแนวโน้มพลอยเห็นแล้วว่า จิตใจหรือความรู้สึกของคุณน่ะมันจะเข้มแข็งขึ้นแต่มันเข้มแข็งในรู้สึกในแบบแห้งแล้งกันดารคือแบบมันไม่มีความสดใสมันเข้มแข็งจริงค่ะแต่มันมองกลายเป็นทิฐิเป็นอีโก้ที่รุนแรงเป็นความรู้สึกที่มันอ่อนไม่ได้มันลดไม่ได้นะคะความรู้สึกของคุณมันจะเป็นแบบนั้นนะคะ ฉะนั้น The Emperor ถ้าคุณไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้ชายชาวต่างชาติคนผู้หญิงก็ได้เนาะเอาเป็นไพ่มันเป็นพลังงานของ โดยรวมนะก็อาจจะเป็นชาย คนต่างชาติละกันคนต่างชาติต่างภาษานะคะแล้วก็เป็นคนมียศมีตำแหน่งได้เป็นข้าราชการเป็นนักการเมืองได้นะคะหรือเป็นคนทิฐิมากๆถ้าคุณไม่ได้ไปเกี่ยวข้องก็กลายเป็นตัวคุณเองนี่แหละที่จะแบบรู้สึกทิฐินะฮะ ความเจ็บปวดอ่ะมันทำให้คุณกลายเป็นแบบนั้นนะคะแล้วก็เริ่มจะไม่อ่อนแล้วเริ่มจะแบบเมื่อคุณจิตใจคุณแข็งกระด้างฉันก็จะเป็นบ้างอารมณ์แบบนี้เมื่อคุณไม่สนใจฉันก็ไม่จำเป็นต้องแคร์คุณอีกต่อไปอารมณ์มันจะเป็นประมาณนี้ค่ะทีนี้มาดูเขาค่ะเขาเนี่ยได้ไพ่พลังงานหลักพลังงานตัวตนที่ของเขาเองเป็น5ถ้วยเหมือนเขากำลังเสียใจกับเรื่องที่ผ่านมาณเวลานี้คุณอาจจะคุณชาวราศีสิงห์ไปโฟกัสที่สิ่งอื่นละนะไปหาเงินไปทำอะไรก็ได้ที่คุณบอกว่าคุณทำแล้วคุณจะไม่ซีเรียสคุณจะไม่เครียดแต่เขากลับเป็น5ถ้วยเขากำลังรู้สึกว่าคลุมเครือเขากำลังรู้สึกว่าเขาเสียใจกับเรื่องที่ผ่านมานะยังให้ความสำคัญยังนึกอยู่อะค่ะยังนึกยังรู้สึกอยู่กับเรื่องอดีตที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นคุณที่เป็นคนทำให้เขาโกรธหรือเขาเป็นคนที่ทำตัวเองก็ได้แต่วันนี้ ไพ่มันบอกว่าเขาเริ่มเสียใจแล้วเขากำลังเศร้าใจกับผ้าที่คลุมไหล่สีเทาสีดำเนี่ยค่ะที่คลุมเครืออยู่ในชีวิตเขาในตอนนี้นะคะมันเป็นไพ่ของความรู้สึกผิดรู้สึกเสียใจอยากกลับไปแก้ไขนะคะเลือกที่จะเงียบอยู่ตรงนี้นะคะเสียใจไพ่บอกว่าความคิดของเขา Wheel of Fortune เขาบอกว่าจริงๆแล้วเขาก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามโชคชะตาแล้วกันเนาะปล่อยให้มันเป็นไปตามโชคชะตาอะไรจะเกิดก็ต้องเกิด Wheel of Fortune เขาบอกว่าช่วงนี้เหมือนเขาเครียดเขาทำอะไรไม่ได้เขารู้สึกว่าเหนื่อยกับปัญหาที่มีแล้วเขาก็เลยเลือกที่จะแบบปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามมันจะเกิดอะไรขึ้นก็เกิดไปนะคะไม่อยากไปฝืนหรือไม่อยากทำอะไรไปมากกว่านี้แล้วไพ่จิตใต้สำนึกบอกว่า เก้า ดาบเก้าไม้เท้าขออภัยค่ะเก้าไม้เท้า เก้าไม้เท้าแปลว่าเป็นยังไงปล่อยให้เป็นอย่างนั้นมายังไงนะ เหนื่อยแค่ไหนก็ยังคงต้องเป็นไปต่อนะคะฉะนั้นภาวะของเก้าไม้เท้าแปลว่าเขาบอกว่าความสัมพันธ์เนี้ย ถ้ามันยังเงียบกันอยู่ก็ปล่อยให้มันเงียบกันไปมีปัญหา ก็มีปัญหาไปแบบนี้เขาบอกว่าเขาเหนื่อยแล้วก็หันหลังให้แล้วก็บอกว่าปล่อยให้มันเป็นไปตามโชคชะตาแล้วกันอยากกลับมาเมื่อไหร่อารมณ์ดีดาวเปลี่ยนหรือความรู้สึกเปลี่ยนกลับมาก็ได้อารมณ์ประมาณนี้คือตอนนี้คิดแบบนี้นะคะจิตใต้สำนึกบอกว่า แล้วเขาก็ไม่ได้คิดว่าจะหายไปเลยนะเขาก็จะอยู่ตรงที่เดิมทำแบบเดิมๆค่ะ อดีตที่ผ่านมาเหมือนเขาเหมือนเป็นคนที่มีความลับหรือทำอะไรลับหลังปัญหาของเขาค่อนข้างเยอะนะซ่อนไว้เบื้องหลังของเขาอะค่ะนะ อดีตอะแปลว่าเขาอะเหมือนมีเรื่องบางเรื่องที่เก็บซ่อนนะเก็บซ่อนมันเลยกลายมาส่งผลว่าพวกคุณมีปัญหากันเพราะความลับของเขาหรือเขาไปทำอะไรที่มันเป็นการทำลับหลังหรือเปล่านะ แนวโน้มของเขาค่ะนะเขาบอกว่าช่วงนี้จังหวะเวลานี้เขาเป็นหนึ่งดาบหนึ่งดาบแปลว่า ดาบแปลว่าปัญหาอุปสรรคนะไม่ว่าเขาทำอะไรช่วงนี้ปัญหาอุปสรรคค่อนข้างเยอะแต่เขาบอกว่าหนึ่งดาบสุดท้ายได้มงกุฎมาครอบครองเขาก็ต้องชนะและผ่านเรื่องนี้ไปได้นะเขามีปัญหาค่ะแต่ว่าเรื่องราวของเขาปัญหาของเขาที่มันเกิดขึ้นมันจะผ่านไปได้นะคะ เหมือนพวกคุณน่ะรู้สึกคล้ายๆกันค่ะนะเครียดเบื่ออารมณ์แบบเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งนะคะเคยง้อแล้วแต่ มันเหมือนกับว่าง้อแล้วไม่มีผล ทำแล้วไม่มีผลอะไรก็เลือกที่จะแบบ ปล่อยมันไปตามโชคชะตาปล่อยมันไปตามเวรกรรมแล้วกันอารมณ์ประมาณนี้ค่ะ อ่ะมาดูกันนะคะมาดูกันว่า คุณรู้สึกนึกคิดยังไงกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นหรือรู้สึกนึกคิดยังไงกับเขาคะชาวราศีสิงห์ขอดูหน่อยค่ะความรู้สึกนึกคิดของชาวราศีสิงห์ที่มีต่อคู่กรณีนะฮะเป็นยังไงบ้าง หรือว่ารู้สึกยังไงกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้ The Hermit ชาวราศีกันเข้ามาเกี่ยวข้อง7ไม้3เหรียญนะคุณบอกว่าช่วงจังหวะเวลาของการอยู่กับตัวเองค่ะนะ The Hermit แปลว่า สันโดษการไปอยู่คนเดียวขออยู่เงียบๆใช้สติใช้ความคิดของคุณก่อนเพราะว่าในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะเป็นคนที่เรื่องราวทั้งหมดนี้คุณอาจจะเป็นคนที่พยายามอยู่คนเดียวนะสู้มาอยู่คนเดียวก็ได้นะจังหวะเวลานี้คุณเลยสร้างกำแพงขึ้นหรือเขาอาจจะสร้างกำแพงขึ้นนะคะ มันประมาณว่าบล็อกหรือปิดกั้นกันทางโซเชียลหรือทางความรู้สึกนะฉะนั้นคุณก็เลยเลือกที่จะมาอยู่พื้นที่ตัวเองแต่ว่าไพ่สรุปมันเป็นสามเหรียญมันเป็นความคิดของคุณที่เป็นไพ่เมื่อกี้คุณก็ยังอยากที่จะหันหน้ามาพูดมาคุยกันเพราะมันยังมีข้อตกลงสัญญาอยากจะมาพูดคุยกันมาเคลียร์ใจกันนะคะนะแล้วเรื่องราวของพวกคุณมันอาจจะ มีผู้หญิงนะคะผู้หญิงที่เป็นผู้ใหญ่หรืออะไรก็ได้เข้ามาเคลียร์ให้ก็ได้นะอาจจะมีคนกลางอยู่นะแต่นะช่วงจังหวะเวลามันอาจจะยังไม่ได้ดั่งใจคุณเท่าไหร่นะแล้วก็ไพ่บอกว่าThe Hermit อะนะคุณบอกว่าณเวลาเนี้ย การอยู่สันโดษของคุณมันก็มีความสุขดีในระดับหนึ่งนะคะอาจจะเหงาบ้างอะไรบ้างแต่ก็มีเรื่องให้ทำมากมายคุณก็เลยเลือกที่จะ นิ่งๆไว้ก่อนนะนิ่งๆไว้ก่อนเพราะว่าทำมาเยอะแล้วนะเยอะแล้วไพ่เจ็ดไม้อะค่ะคุณสู้มาเยอะแล้วแต่ว่าอาจจะถูกเพิกเฉยต่อเขาคุณก็เลยเลือกที่จะเป็น The Hermit แต่ถ้าเขาหันกลับมาพร้อมที่จะเคลียร์จะคุยคุณก็พร้อมเหมือนกันมาดูกันค่ะชาวราศีสิงห์คู่กรณีของคุณเขารู้สึกนึกคิดยังไงกับคุณหรือรู้สึกนึกคิดยังไงกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นคะ เสียงพลอยอาจจะแปลกๆหน่อยเนาะเพราะว่ามันเพิ่งตีสี่นะฮะ ก็เลยเพิ่งตื่นนอนมามาดูกันค่ะชาวราศีสิงห์คู่กรณีของ คู่กรณีของคุณได้ไพ่10เหรียญ The Fool แล้วก็ Judgment ค่ะนะคะ10เหรียญ The Fool นะณเวลานี้นะเขาต้องการการเติมเต็มการจะเอาใจใส่หรือไปโฟกัสที่ครอบครัวของเขาเองเขาอาจจะมีครอบครัวแล้วหรือคุณอาจจะเป็นครอบครัวของเขาแต่เขาอาจจะถ้าไม่ใช่คุณเป็นในครอบครัวเขาก็ไปโฟกัสที่ครอบครัวหรือถ้าคุณเป็นครอบครัวเขาก็โฟกัสพ่อแม่พี่น้องเขาในครอบครัวของเขาเองอะนะคะทีนี้คือช่วงจังหวะของการ ไปใส่ใจหรือว่าไป สนใจเรื่องธุรกิจครอบครัวหรือครอบครัวที่ของเขาเองเนี่ยไพ่บอกว่าเขาก็ปล่อยวางกับเรื่องข้างหลังไว้นะคะทำตัวแบบมีความสุขไปเที่ยวตรงนู้นทีทำตรงนี้ทีลักษณะของหลั่นล้าไปวันๆนะคะสบายๆไปเรื่อยๆแต่ว่าไพ่บอกว่าเขามีเกณฑ์ที่จะได้รับการปลดปล่อยเขาคิดที่จะปลดปล่อยบางสิ่งบางอย่างความรู้สึกเขาอะนะแต่ขอเป็นเวลาที่เขาสบายใจจริงๆไพ่ Judgment บอกว่า นะเขาต้องการโอกาสและต้องการเวลาที่จะปลดปล่อยเรื่องนี้นะคะ Judgment บอกว่าเดี๋ยวเขาจะทำแน่แหละความรู้สึกของเขาคือเขาต้องการปลดปล่อยเรื่องนี้นะคะที่มันมีปัญหากันอยู่ตรงนี้นะคะ ไพ่5ถ้วยนะคะตัวตนเขาขึ้นมาก็แสดงว่าเขาอยากปลดปล่อยจากการที่มันรู้สึก ซึมเศร้าหรือเหงาอยู่อย่างนี้พวกคุณน่ะห่างกันมากๆเครียดมากๆระวังเป็นเครียดจนเป็นซึมเศร้ามีความ ทุกข์อยู่ในใจนะคะฉะนั้นเขาเองอ่ะจะปลดปล่อยจากการที่เป็นตัวนี้นะเขามีเกณฑ์ที่จะแบบเขาคิดที่จะปลดปล่อยละคิดที่จะสื่อสารแล้วนะคะ โอเคค่ะมาดูว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณเป็นยังไงบ้างนะคะประจำวันที่1ถึง15 กรกฎาคม 2565 ค่ะ ขอดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์กับคู่กรณีจะเกิดอะไรขึ้นในช่วง 15 วันนี้ค่ะ คิงถือดาบ 2 ถ้วย Temperance ชาวราศีธนูมาเกี่ยวข้องได้นะคะ The Hierophant นะ แล้วก็ King ถ้วยค่ะนะคะ พลอยมองว่ามีชาวต่างชาติ The Hierophant ชาวต่างชาติต่างภาษาได้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นไพ่ผู้ใหญ่อาจจะเข้ามาเกี่ยวข้อง จะเป็นผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้นะ จะมีคนเข้ามาเคลียร์เรื่องนี้ให้พวกคุณนะคะจัดการให้พวกคุณหรือถ้ามองเป็นความถ้าไม่ใช่ผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องก็เป็นตัว คนใดคนหนึ่งที่จะรู้สึกว่ายังรู้สึกดีต่อคุณนะคะยังพยายามที่จะทำดีนะไพ่บอกว่าจะลดจากการเป็นคิงถือดาบนะ กลับมาหันหน้ามาคุยกันมาปรับความเข้าใจกันมารู้สึกมาเคลียร์กันเนาะเพราะว่าความรู้สึกนี้พวกคุณยังรู้สึกดีต่อกันมากๆนะคะยังคงรักมีความรักอยู่ตรงนี้มีคิงถือถ้วยมี2ถ้วยฉะนั้นความรู้สึกของพวกคุณค่อนข้างตรงกันนะคะนะยังมีความรู้สึกแต่จะมีคนที่ยังรู้สึกว่ามีก็อาจเป็นตัวคุณก็ได้นะยังแบบ พยายามแบบเมื่อคุณง้อไปแล้วเมื่อคุณเคยทำดีไปแล้วหรือเขาเคยคนที่เคยง้อไปแล้วอะค่ะเพราะว่าก็ยังจะคงมีความอีโก้บ้างเมื่อฉันง้อแล้วไม่สนใจฉันแต่ว่าโดยรวมแล้วนะคะ ความรู้สึกของพวกคุณยังดีต่อกันมากๆอะค่ะยังรู้สึกดีต่อกันทีนี้ความเหงาก็จะหายไปเนาะความสัมพันธ์ที่มันเป็น ไพ่พระความรู้สึกดีความคิดดีให้กันอะมันยังจะได้กลับมาอยู่นะคะฉะนั้นการหันหน้ามาแล้วแหละสองถ้วยนะหันหน้ามาเจอกันมาพูดมาคุยกัน Temperance ปรับความรู้สึกใส่กันนะไพ่พระก็ยังบอกว่ายังคิดดีต่อกันมากๆคิงถ้วยก็มีความรักอยู่ตรงนี้ฉะนั้นเขาจะมาพยายามทำดีทำความอบอุ่นให้คุณรู้สึกว่าอ๋อเขาไม่ได้เขาที่เขาหายไปเขาก็ไม่ได้เปลี่ยนไปนะนะคะนะมันจะเกิดประมาณนี้นะคะการหันหน้ามาเคลียร์กันแล้วนะคะมาใส่ใจมาแสดงความรักให้กันนะคะมาดูกันยินดีด้วยนะสำหรับคนที่ กำลังจะมีคนกลับมาแล้วนะคะมาดีกันแล้วนะคะมาดูกันว่าคุณจะรู้สึกยังไงในช่วง15วันนี้กรกฎาคม8ดาบที่ถูกพันตัวคุณอยู่ตอนนี้นะคุณจะถูกเคลียร์นะเคลียร์มันออกหมดเลย8ดาบเห็นไหมคะพันธนาการนะปิดหูปิดตามัดคุณไว้กลายเป็นไพ่ The World ค่ะพลังงานของอนาคตที่สดใสการเคลียร์เรื่องเดิมนะคะจัดการกันใหม่นะคะไพ่พลังงานของ The World คือประมาณว่าเคลียร์เรื่องเดิมแล้วเริ่มต้นกันใหม่นะคะไพ่บอกว่าคุณจะกลับมามีความมั่นใจนะคะดอกทานตะวันที่อยู่ในมือดูสดใสนะคะคุณจะดูสดใสขึ้นคุณจะดูแบบว่าได้รับการปลดปล่อยหรือรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่ามากขึ้นแล้วคุณก็จะแบบอาจจะสวยขึ้นดูมีเสน่ห์มากขึ้นด้วยนะความรู้สึกของคุณคือคุณจะทำให้ตัวเองเป็นแบบนั้นเพราะว่ามันเหมือนมีการเคลียร์แล้วแล้วคุณจะรู้สึกได้ว่า ความมีคุณค่าของคุณกลับมาแล้วนะคะมาดูเขาค่ะเขาจะรู้สึกยังไงในช่วง15วันนี้นะประจำเดือน วันที่1ถึง15กรกฎาคมค่ะนะเขาจะรู้สึกยังไงปักแรกของเดือนนี้นะคะเรื่องราวในอดีตนะคะไพ่ที่บอกว่าเบื้องหลังที่เกิดขึ้นนะคะ อัศวินถือไม้เท้า The High Priestess นะคะ เพราะว่าพลังงานของความสัมพันธ์ที่มันคลุมเครือ The High Priestess ชาวราศีมีนได้เนาะพลังงานของเขารู้สึกได้ว่าสิ่งที่เขาทำไว้เบื้องหลังแต่มันยังมีความคลุมเครือนะเขาจะระวังเรื่องนี้มากๆถ้าเขาได้ทำอะไรลงไปเช่นบางคนนะมี ไปแอบมีใครที่พูดที่คุยนะเขาจะพยายามกลบเรื่องนี้แล้วก็เคลียร์เรื่องนี้นะคะเคลียร์เรื่องนี้แต่ถามว่าหายไปไหมอาจจะไม่หายแต่เขาจะทำตัวดีขึ้นแล้วก็พยายามแสดง ความรู้สึกหรือถ้าคุณเป็นคนชาวราศีสิงห์ถ้าคุณเป็นคนมาทีหลังเขาก็จะให้ความสำคัญกับคุณมากๆช่วงนี้นะคะเพราะว่าถ้าเป็นพลังงานของคนที่มาทีหลังนั่งอยู่ตรงนี้นะคะขอขยายเนี่ยความรู้สึกของเขาโอ้นะคะจะบอกว่า เขาจะพยายาม เก็บเรื่องของพลังงานความสัมพันธ์สีเทาหรืออารมณ์ที่ขึ้นขึ้นลงลงของเขาให้มากที่สุดนะคะช่วงนี้คือเหมือนทั้งที่เขาดีกับคุณน่ะแต่ดีแล้วหรือเคลียร์กันแล้วแต่เขาจึงยังมีความเป็นตัวของตัวเองนะคะความมีบางอย่างที่เขายังเก็บไว้ฉะนั้นนะคะถ้าไม่อยากทะเลาะกันนะก็พยายามอย่าคุยกันค่อนข้างรุนแรงเพราะอารมณ์เขาก็ยังไม่ได้หรอกค่ะถึงแม้ว่าเขาจะมาพยายามแบบ ใส่ใจดูแล take care คุณแต่ว่าเขาก็มีความเป็นตัวเองค่อนข้างเยอะอยู่นะคะเขาเป็นคนที่แบบเหมือนมีภาวะของความเป็นผู้นำอ่ะไม่ชอบให้ใครมาสั่งไม่ชอบให้ใครทำอะไรดังที่ หรือต้องการที่จะให้เขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ค่ะอารมณ์เขาจะแบบไม่ค่อยนิ่งสักเท่าไหร่เนาะอ่ะมาดูกันค่ะ มาดูว่าไพ่อยากบอกอะไรคะไพ่สรุปไพ่แนะนำให้กับชาวราศีสิงห์หน่อยค่ะขอไพ่สรุปไพ่แนะนำให้กับชาวราศีสิงห์หน่อยค่ะ ไพ่อยากบอกอะไรคะ The Star ชาวราศีกุมนะคะ The Star อัศวินถือดาบ แล้วก็6ดาบเนาะค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนกันนะเพราะยังมีคนแบบว่า จริงๆยังมีคนแบบว่าถ้าคุณเป็นคนที่ทำให้เกิดปัญหานะชาวราศีสิงห์เขาก็ยังไม่ได้เคลียร์เรื่องนี้เต็มที่หรอกนะคะเขายังรู้สึกว่าทุกอย่างมันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วก็คอยมองจริงๆมี2ประเด็นนะคอยมองจากไพ่ของความคิดคู่กรณีคุณชาวราศีสิงห์เองอาจจะเป็นคนก่อเรื่องมีปัญหาขึ้นแล้วก็ตามง้อแล้วแต่คู่กรณีกลับไม่สนใจกลับเมินเฉยสุดท้ายคู่กรณีก็ทนไม่ไหวก็กลับมาง้อมันสลับกันได้นะคู่กรณีกลับมาง้อนะคะแล้วเขาก็ยังคงมีความกังวลว่าชาวราศีสิงห์เองอ่ะทำอะไรลับหลังเขา นะคะมันก็เป็นกรณีหนึ่งหรือถ้ากรณีที่สองเขาเป็นคนทำเนี่ยเขาก็ยังพยายามจะมีความลับอยู่บ้างนะคะซ่อนไว้นะคะไพ่ถึงบอกว่าพวกคุณยังคงต้องไปด้วยกันนะไปกันแบบเหนื่อยๆด้วยหรือมีพลังงานของคนอื่นแทรกเข้ามาแต่ยังคงต้องไปแต่จังหวะเวลานี้พวกคุณจะได้เคลียร์กันนะยังมีคนที่ไม่สบายใจกับความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะฉะนั้นไพ่บอกว่ามันจะเป็นปัญหาที่แบบ จุดเปราะบางของพวกคุณนะคะ พยายามปรับความรู้สึกให้ได้นะแต่ถ้าไปสะกิดแผลปุ๊บเรื่องนี้ปุ๊บมันจะมีคนใจร้อนขึ้นมันจะมีการทะเลาะกันเกิดขึ้นอีกฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่พวกคุณจะเป็นเรื่องของการเปราะบางมากๆอาจจะมีปัญหาการทะเลาะกันด้วยเรื่องนี้อีกก็ได้นะคะฉะนั้นก็ให้ระวังแต่ความสัมพันธ์มันจะ ค่อยๆนะคะช่วงนี้มันจะเป็นการค่อยๆดีขึ้นในช่วงเดือนกรกฎานี้ระวังนะเป็นไพ่เตือนแล้วกันว่ามันยังมีปัญหาเปราะบางอยู่ในความสัมพันธ์ของพวกคุณอาจจะทำให้มีปัญหากันเกิดขึ้นก็ได้เดี๋ยวก็ทะเลาะกันอีกก็ได้นะคะมาดูกันค่ะมาดูกันว่า เซียมซีอี้จริงนะคะเสี่ยงทายเซียมซีอี้จริงหน่อยค่ะเซียมซีอี้จริงอยากบอกอะไรคะขอดูหน่อยค่ะ ใบที่56ผิวน้ำที่ถูกลมพัด ถ้าใช้ความพยายามจึงจะพ้นสภาพนี้ใช่ค่ะนะ ผิวน้ำความรู้สึกของพวกคุณนะคะนะมันเป็นกระลอกมันเป็นความไม่สบายใจแต่ถ้าคุณใช้ความนิ่งหรือเหตุและผลกันมากขึ้นอย่างที่คุณเงียบใส่กันนะคะคุณพยายามง้อแล้วเขายังไม่ ยังไม่ให้โอกาสคุณหรือเขามาง้อคุณแล้วคุณยังไม่ให้โอกาสเขามันก็เป็นภาวะของคุณยังทำใจไม่ได้คุณยังไม่โอเคกับเรื่องนี้แต่เมื่อไหร่ที่นะคะคุณเริ่มเข้าใจเหตุและผลคุณเริ่มใจเย็นลงนะคะคุณใช้ความพยายามที่จะเข้าใจหรือการพยายามที่จะเคลียร์กันทุกอย่างมันจะออกมาเป็น รู้ถึงความรู้สึกกันรู้ถึงเหตุและผลก็จะพ้นสภาพของความที่มัน เกิดอารมณ์อยู่ตอนนั้นฉะนั้นต้องใช้ความพยายามค่ะในการควบคุมเรา ถูกเลี้ยงมาคนละแบบการที่เราจะมีคู่สักคนเราถูกเลี้ยงมาทำไมคนที่ คบกันมาเป็น7ปี10ปีไม่เลิกกันแต่พอแต่งงานกันได้แป๊บเดียวเลิกกันเพราะ ตอนนั้นเราก็ยังมีพื้นที่ของตัวเองถูกไหมคะแต่พอเรามาใช้พื้นที่ร่วมกันการถูกเลี้ยงมาต่างกันครอบครัวที่ต่างกันหรือความคิดที่มันต่างกันมันก็จะแสดงออกมาหมดเลยฉะนั้นมันต้องแชร์กันมันต้องปรับความรู้สึกใส่กันค่ะแต่จะเอาแต่ความรู้สึกตัวเองก็ไม่ได้เนาะนั่นแหละค่ะเหตุและผลของการใช้ชีวิตคู่เนาะขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะชาวราศีสิงห์ขอให้นะคะการกลับมาในครั้งนี้ของพวกคุณมีแต่ความสุขนะคะช่วยกันปรับช่วยกันลดบางอย่างช่วยกันเพิ่มบางอย่างให้เข้ากันให้ได้เนาะนะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ